ลงกล้วยหลายตัวมื้อนี้แหม เทียบว่า ลงกล้วยหลายครับ พี่น้องครับมื้อนี้
บอกคนมาเอาเนี่ย
มาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ
เบิดมื้อนี้เนาะ
กล้วยกำลังงามครับมันสิเริ่มแพงได้กล้วยจักหน่อยนี่
10 บาท 10 บาท
เฮ้
10 บาท
หวีละ10 บาท
หวีละ20หวีละ10
หวีละ10ครับพี่น้องครับหวีละ10โอ้แตงโมก็งาม
จักหน่อยบุญกับเบิดเอา
เออบุญมื้อไหน
ที่เก้า
วันที่9โอ้บุญวันที่9สีฮ้อนในตัวนี้ไหม
ถือว่าไม่อีกซะนะ
สีฮ้อนตัววันที่9นี่ไหมอีก
เบิดก้อน
3 มื้อฮอดตัวนี้ไหม
ซื้อไม่
อันนี้ไข่ลูก โอ้ไข่
ไข่ข้าวค่ะ
ไข่ข้าวค่ะ ไข่ข้าวค่ะ อันนี้คือไข่ข้าวค่ะนะครับพี่น้องเคยเห็นไข่ข้าวค่ะไหม
ไข่ข้าวค่ะ
บัดที่นี่เบิ้งข่อยสิบอกฟัง งวดต่อไป <laughs> งวดหน้าข่อยจะเป็นคนจุดเอง ที่แรกไม่ใช่เนื้อจุดบ่หมานเจ้าจุดบ่หมานบัดที่นี่เดี๋ยวข่อยสิอธิษฐานจุดเองพี่น้อง เพราะว่าจุดธูปแล้วบ่หมาน
จะพูดจุดเอา
เดี๋ยวบัดที่ข่อยสิจุดเองข่อยสิจุดเอง
หาเอาตัว
ลุงเพิ่นจ้างคนเกี่ยวข้าวก่ำพี่น้องครับ ออกมาซ่าโพด เขา 30 ไร่แม่ใหญ่นางเกี่ยวผู้เดียวแล้ววันนี้แม่ <laughs> ว่ามันยายบ่มา
เพิ่นก็มาเอิ้นมาเงินสวยนี่แม่ว่าสิไปหน้าแล้วดิ
บ่ เขาของแล้วไป
ฮะ
เขาซุ่มได้ขึ้นหันเกี่ยว
อันแล้วแล้วเมื่อวานนี่เล่มเอาน้ำปลาหยาซุ่มมันบ่งาม
เออ
บ่ให้ไปใช้ซุ่มบ่งาม โอ้ย หาว่าซั่น
<laughs>
มื้อนี้ก็แวะมาผิดว่า
เออ
เขาถามสิว่านั่งแว่บ่ เดี๋ยวเขาอยู่พี้เด้อ นั่งแว่
เดี๋ยวอยู่พี้
ยายไหมใส่ให้นั่งแว่กาแฟดำเลย
อันเขาของยายที่ว่าหมู่สิได้ขึ้นเกี่ยวไหม ขึ้นทั้งตัวมันเกี่ยวไหม เกี่ยวแล้ว
โอ้ อันมันล่มนั่น
เออ เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวไหน แก้ไปเอา
บ่ทันได้เกี่ยวอ่ะ
โจมเขาใหญ่เนาะ
เออ
โจมขึ้นใกล้กันไว้ เดี๋ยวนี้มันน้ำท่วมแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ลูกเลยไปสูบน้ำ โอ๊ย
เออ
สูบบ่ไหว สากะซึมลง ให้เราอันเอาซ้ำเกี่ยวเพิ่นนะเราว่า ก็เลยว่าทิ้งไว้หั่นล่ะ เอาใส่ซ้ำ
<laughs> มาผู้ใด
มองเจ้าชายดูอัน
มาผู้ใดยาย
มากับลูกสาวนี่
เออ มากับไอ้น้อง
อันเจ้าหญิงอยู่ทางหน้าพุ่น
โอ้ เจ้าหญิงแป้ง
ทางหน้า
ใกล้แล้วตัวนี้ไหม เกี่ยวไรบ้านบ่นี่ยาย
จะได้วันเท่าไรหยังกะจ้าง แล้วแต่เพิ่นสิให้ เพิ่นเอิ้นมาเกี่ยวก็มาเกี่ยวให้
เออ ที่แรกถามป้าตื้อว่ายายนางบ่ได้มาดอกพะนะ แสดง
เอิ้นเฮาวางสวยๆ
โอ้
นี่ล่ะ
โอ้ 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 โอ้
เจ้าก็อยู่ไปหายายเสียแต่ บ่เห็นไปโดนแล้ว
ไปจุดธูปกับพ่อใหญ่วออยู่มันบ่แม่น เดี๋ยวงวดหน้าสิ งวดสิมานี่สิพายายไปจุดธูปบัดทีนี้
บักถั่วเด้อ มันกำลังสิแก่แล้ว
ถั่วงามโพดบ่
มืดฟ้าอยู่หั่นคือมาหลายแก่
เออ เดี๋ยวมื้อหน้ากัน ให้มันแก่แล้วยายไปเก็บเอาในบัดทีนี้
ว่าสิเก็บมากับฟ้าบักถั่วหยังก็ละบัก
ถั่วเต็มกำ
บักถั่วปีนั่นแหม่ ยายก็กินบ่ทันเนาะ
เออ บักถั่วเต็มกำ
ยายไหมเลยว่าเอา โอ้ ยายแหลม อันยายกินข้าวอยู่ผู้เดียว
เอา ยาย เอาไว้ให้นั่น เอาไว้ให้มันแก่ก่อน
จังว่า
เก็บทันได้ไหมบ่เนาะเนาะ
อันฉันบอกกับยายแหลม ยายแหลม ข้อยกินข้าวอยู่โฮม
เออ
แซ่บ ข้อยกินข้าวยามใดข้อยคือชวน ยายแหลมโลดว่าซั่นว่า เก็บได้ยามใดก็มายาย ยายบายในหมักถั่วแม่ยายได้แซ่บ เออ แถวว่ามีบายในหมักถั่วกินกับข้าว
ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขคนครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีไปแล้ว ยายบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
เอาเจียว ใกล้แล้วตัวนี้ ใกล้หมดแล้วตัวนี้ น้อยเดียว เดียว น้อยเดียว